เกิดอะไรขึ้นจอย ศิริลักษณ์ป่วยเจิมปีมังกรต้องนอนแอดมิทถึง 5 คืน เริ่มต้นปีมังกรด้วยการนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวสำหรับจอย ศิริลักษณ์อดีตนางเอกดังในดวงใจคนไทย ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยระบุข้อความว่า ขอเสียงคนคิดถึงกันหน่อยค่ะ รูปตอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้กลับบ้านแล้วหายแล้วค่ะ จอยเป็นลำไส้อักเสบ ติดเชื้อไวรัสตั้งแต่คืน 31 เข้า 1 มกราค่ะ เข้าฉุกเฉินถึงได้ตรวจพบว่าเป็นโควิดครั้งแรกจึงรักษา2อย่างพร้อมกันไปเลยค่ะ แอดมิทที่สมิติเวช 5 วันได้น้ำเกลือไปหลายถุง ยาอีกหลายขนาดกลับมาทานยาอยู่บ้านอีก 7 วัน วันนี้คุณหมอนัด follow ผลเอ็กซเรย์ปอดดีหายแล้วค่ะ ขอบคุณแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เข็นเปลรถตู้ที่รปภ.ส่งของตึกโควิด มีพี่แม่บ้านและคนรอบตัวจอยที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างโดยตลอดนะคะ อยากจะขอบคุณประกันสุขภาพด้วยละกรุงไทยแอคซ่าดูแลคุ้มค่าเบี้ยจริงๆ รักษาตัวแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลย ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2024 ค่ะ